ขอฝากไว้กินเหล้าดีไหมโยมดีไหม ดี พอเสงี่ยมกินเหล้าดีไหมดีไหม นี่นี่ฟังฟังฟังไตเติ้ลต่อไป กินเหล้าดีไหม ผมกินเหล้าจังหลวงพ่อให้กินเอ้ยกินเหล้าก็คนชั่วเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดวัดผิดวัดผิดวัดไป หลวงพ่อผมกินเหล้าทั้งบ้านเมียผมก็กินลูกก็กินครับดีไหมครับโอ้ดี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 เห็นด้วยเห็นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกวัดแล้วมามามา นี่คุยกันได้คุยกันได้เออผมเล่นการพนันทั้งบ้านเลยครับเมียผมชอบเล่นหวยสามตัว นี่ถามจริงเหรอเนี่ยชอบเล่นหวยสามตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวเห็นหนอก่อน อ๋อไม่มีใครเล่นเลย ดีมากนึกว่าเล่นพรุ่งนี้จะให้ เออไม่ได้เล่นเลยก็ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้แล้วเพราะไม่ได้เล่น นี่ขอฝากไตเติ้ลวิธีสอนไว้ด้วยขอฝากคณาจารย์ไว้ด้วยอย่าไปขัดคอครับ คนไหนกินเหล้าดีไหมดี ดีไว้ก่อน ไปสอนชายแดนอย่าบอกกินเหล้าไม่ดีเล่นการพนันไม่ดีเดี๋ยวคอขาดนะดีไหมเจ้าค่ะดีเจ้าค่ะถ้าเป็นครูอาจารย์ผู้หญิงนะ เมาชอบเมาครูสอนเด็กยังไง แต่ผมกินเหล้าเนี่ยจะสอนยังไงดีไหมล่ะครูผู้หญิงก็ต้องบอกดีเจ้าค่ะ แล้วก็ต้องลงให้ได้จังหวะดีเจ้าค่ะ ให้มันมีจังหวะถ้ายังไม่เข้าใจว่ายังไงเจ้าค่ะ ต้องฟังไว้ อ๋อเข้าใจแล้วเจ้าค่ะให้มันจังหวะจากคน ว่าไงไงว่าไงว่าไงว่าไง ไม่มีระบบเลย ต้องมีระเบียบสิ นี่อย่างนี้เป็นตอนนี้เหตุผลที่น่าฟังอย่าไปขัดคอเขาแต่เราสอนด้วยบัณฑิต สอนให้เขาคิด สอนให้เขาได้แนวอย่าไปว่าเขาการสอนลูกสอนนักเรียนอย่าสอนด้วยการด่า อย่าสอนด้วยการว่าต้องสอนแนะแนวให้ได้คิดใช้ชีวิตปฏิบัติธรรม นี่อยู่ตรงนี้ขอฝากไว้ด้วยเทคนิค เอ้ยไม่ดี ตอนเงียบไม่กินเหล้าไม่เป็นท่านี่ฮะนี่ในเรื่องมาปฏิบัติกรรมฐานเลิกเลยลาลงแน่ๆลาลงลิเกลานี้ลาลงนี่วัดนี้เจ๊งแน่ๆมีไหมพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กลสโลบายการสอนพระเจ้ายอดในโลก ไม่มีด่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่เสียดสีใครด้วยนี่เหตุผล แต่พูดให้เด็กคิด พูดให้เขามีปัญญาพูดให้เขามีแนวพูดให้เขาเดินทางด้วยความถูกต้อง นี่ถึงจะถูกวิธีการโกลโซบายการสอน ขอฝากไว้อย่างนั้น นี่อาตมาเนี่ย มีเยอะ มาเมาไอ้ หลวงพ่อที่บ้านผมกินนี่ผมเอามาเครื่องขวดกินได้ไหมตรงนี้ได้สิไม่มีห้ามกินเข้าไป ไม่เป็นอะไรหรอก เออไอ้ห่าวัดนี้ดีเว้ยกูไปวัดโน้นมาไอ้ห่าเหล้าไปพระด่าเลย นี่โยมบ้าบ้าบอเอาเหล้ามากินด่าไม่ด่าอย่าด่าด่าแพ้นะด่าแพ้นะ พูดให้มันดีๆเข้าใจง่ายฟังฟังเทคนิคฟังเทคนิค พูดร้ายเข้าใจยาก เข้าใจไหมคะ พูดดีเข้าใจง่าย พูดร้ายเข้าใจยาก นั่งกรรมฐานจะรู้เอง ขอถามจริงๆฮะโยมผู้หญิงที่อยู่ที่เนี่ย เอาความจริงมาพูดกันเคยทะเลาะกับสามีไหม เคยมาไหมถามจริงๆฮะ ไม่เคยเลยเหรอแหมสาธุ แหมดีมากดีมากแหมไม่มีคู่ไหนเลยมีแต่เขาทะเลาะกันทั้งนั้นแหมดีมากไม่เคยทะเลาะกันแต่จะด่ากันใช่ไหม อ๋อดีมากที่สุด อืมดีดีดีจริงๆนี่เหตุผลนะการการแนะแนว แนะแนวต้องมีเทคนิค ไม่ใช่ไปว่าเขาสอนลูกก็อย่าไปด่าด้วยสอนด้วยใช้ไม่ได้ เมตตากับลูกเตือด้วยโทสะตีลูกเช่นนี้ไร้สาระขาดเหตุผลของท่านผู้ใหญ่ ฟังฝากฝากไว้ด้วย ต้องพูดให้มันเพราะแล้วพูดต้องยิ้มด้วยอย่าหน้าบึ้งขึงจอลงจมูกคือทัดคือทัดเนี่ย นี่การเจริญกรรมฐานทำให้เรารู้อะไรได้แปลกๆที่ไม่เคยรู้มาก่อน นั่นเนี่ยจะรู้ขึ้นมาเอาเรื่องเก่ามารู้กันไม่ใช่เรื่องใหม่ประยุกต์ขึ้นมาไม่ใช่เช่นนั้น กรรมฐานเนี่ยสากลนิยม